คราวนี้มาปิดท้ายคุณผู้ชม
ไปสุดท้าย
เกี่ยวกับเรื่องที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงเปิดรายการว่าอะไรนะดรบอกว่าทหาร
เอา ฐานอากาศ
ขาดขาดรัก
ไม่ ขาดลักขาดลักไปแป๊บหนึ่งเพราะว่า
อ่า
จะไปขอซื้อ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยเขาไม่ขายให้
อืมแต่ต้องบอกก่อนนะ
ฐานอากาศก็คือองค์อาจขนองอะไรเนี่ยนะลองยังไงแล้วว่า
อืมแต่บอกก่อนเลยว่าไม่ได้ขาดรักคุณผู้ชม กรณีจริงๆในเรื่องของ เอฟ สามสิบห้า มันมีอะไรที่มากกว่านั้นแต่คุณผู้ชมจะมาอธิบายในวันนี้เนี่ยคงจะยาวเกินไปคงจะไม่พอในรายการแต่เอาเป็นว่า
เอาเอา เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเอาประเด็น
อืม
หลักเลย
อ่าเอาตัวเอกสาร
นะครับที่
Paradise ของกองทัพอากาศเลยก็แล้วกัน
อยากจัดตรงนี้มาให้ดูแค่นั้นแหละวันนี้
อืม
นะฮะเรื่องอื่นเรื่อง เอฟ สามสิบห้า เรื่องอะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะเดี๋ยวผมกับปูนาก็อาจจะจัดอันนี้ให้เป็นเป็นเคสกรณีพิเศษกันสักครั้งหนึ่งนะครับด่าพวกที่มาว่าเราเรื่องฐานทัพสักที
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ แล้วก็พวกที่แบบโอ๊ยพยายามบิดเบือนนู่นนี่นั่น
คือ คือคือโทษนะคือพวกมึงควรไปให้ความสำคัญกับเรื่องประธานสภาของพวกมึงก่อนนะ มึงจะมาว่ากูเรื่องไอ้ฐานทั้งฐานทัพอะไรเนี่ยนะ พวกมึงประธานเก้าอี้ประธานสภาจะเอาตัวไม่รอดอยู่
อืม
ไปให้ความสำคัญตรงนั้นก่อนนะไอ้ด้อมส้มไอ้สายลับไอ้พวกหาพวกนี้ที่แอบดูอยู่เนี่ยไปไปไปดูตรงนั้นก่อน
เออแล้วก็ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยเอาจริงๆข้อมูลลึกๆไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของความพร้อมฐานทัพอะไรเลย
เอาว่าว่าว่าไปก็ค่อยแบบว่าเอาทีนี้เอาเอาเอกสารหลักฐาน
เออ นะคะ เอาเอกสารทาง
ที่มาจากกองทัพอากาศ ที่องค์อาจคะนองเนี่ยปกป้องทุกคนเนี่ยอยากขี่เครื่องบินจีบสาวไม่เป็นเอามา
ใช่ อ่ะเนี่ยนะคะก็เป็นการอ่า playlist นะคะของ
ขยายหน่อยได้ไหม
ข่าวกองทัพอากาศค่ะ
อ่านตามนี้เลยปูนะ
งานนี้ก็โฆษกกองทัพอากาศนะคะก็เปิดเผยกรณีกระแสข่าวเรื่องของเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ
เราจะได้ โจมตี
เอฟ สามสิบห้า เอ ค่ะ
อ่า
ทางด้านของพลอากาศตรีประภาสสอนใจดีโฆษกกองทัพอากาศมีการเปิดเผยกรณีที่มีกระแสข่าวเรื่องของเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ เอฟ สามสิบห้า เอ ของกองทัพอากาศ
อืม
ขอเรียนข้อเท็จจริงว่าท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนายโรเบิร์ต เอฟ โกเดกได้มีการเข้าหารือกับผู้บัญชาการทหารอากาศและยืนยันความร่วมมือกับประเทศไทยในฐานะพันธมิตรที่มีความใกล้ชิดอย่างยิ่งในภูมิภาคอินโดและแปซิฟิก
อืม อืม
พร้อมทั้งมีการหารือกรณีเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ เอฟ สามสิบห้า เอ
อืม
ซึ่งกองทัพอากาศได้มีการส่งหนังสือนะคะ
อ่ะ
Letter of Request นะคะ
request อ่า
for พี แอนด์ เอ เนี่ยให้กับทางด้านของหน่วยงานไทยเพื่อดำเนินการตามกระบวนการในเรื่องของการจัดหาโดยนะคะก็เรียกว่าจาก
อ่า Foreign Military Sales
อ่าหรือว่าเอฟ
อ่า
เอ็ม เอส นะคะจากรัฐบาลของสหรัฐซึ่งก็มีการสรุปสาระสำคัญเนี่ยออกมาเป็นข้อๆคุณผู้ชม
ดังนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปูนาอย่าเพิ่งไปตรงนั้น
มีด้วยกันทั้งหมดห้าข้อ ค่ะ
ขอขีดเส้นใต้ท่านผู้ชมก่อน
ค่ะ
นะครับก่อนจะไปกี่ข้อนะห้าข้อนะ
ค่ะ
โฆษกกองทัพอากาศนะครับ บอกว่า ฟังใจเย็นๆนะครับ
ค่ะ
ฟังตั้งใจนะฮะ โดยเฉพาะไอ้พวกที่ชอบล้อเรื่องฐานทัพอะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พวกมึงฟังตั้งใจนะ ท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยโรเบิร์ตเอฟโคเดก ได้เข้าไปหารือกับผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับผบทอ
อืม
ผมพูดแค่นี้
อืม
อ่ะอุณาเชิญต่อ
<laughs> อ่ะนะคะก็เข้าไปนะคะพูดกันแล้วก็มีการให้เอกสารเนี่ยชี้แจงมาห้าข้อข้อที่หนึ่งค่ะ
อืมอืม
เขาบอกว่าการพิจารณาขายเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ เอฟ สามสิบห้า เอ ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตียุคที่ห้า
อืม
มีเงื่อนไขภายใต้ข้อกำข้อจำกัดนะคะด้านเวลาหลายประการที่ต้องดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนที่สหรัฐจะพิจารณาขายเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ให้กับประเทศใดๆ
อืม
ทำให้สหรัฐเนี่ยยังไม่สามารถเสนอขายเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ เอฟ สามสิบห้า ให้กับกองทัพอากาศได้ในขณะนี้ นี่คือข้อแรกนะคะคืออ่ะบอกถึงอะไรเวลานะคะเป็นเวลาและการในเรื่องของการจัดการ
อืม ครับ
ส่วนข้อสองค่ะ จากข้อมูลแผนการผลิตและคำสั่งซื้อของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ในปัจจุบัน จะต้องใช้เวลาอย่างน้อย สิบ ปี จึงจะสามารถนำส่งเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ เอฟ สามสิบห้า ให้กับผู้ซื้อรายใหม่ได้ ข้อที่สองหมายความว่าอะไร หมายความว่า ผู้ผลิตสหรัฐอเมริกาล็อกฮีดนะคะ ก็จะต้องใช้เวลาถึง สิบ ปีในการผลิตเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เนี่ยส่งให้กับผู้ซื้อไม่เฉพาะแค่ประเทศไทย
อ่ะ
ประเทศอื่นก็ต้องรอ สิบ ปีเหมือนกัน
ภาษาคนที่ชอบ เอฟ ของออนไลน์
อ่า
เขาก็เรียกก็ต้อง pre-order ล่วงหน้าสิบปี
ถูก นั่นแหละนะฮะ
<laughs>
ฉะนั้นอย่ามามองว่า เอ้ย สิบ ปีสำหรับไทยแล้วไปบิดเบือนไม่ได้ไม่ได้นะฮะ สามค่ะ เครื่องบินขับไล่โจมตี เอฟ สามสิบห้า ถูกออกแบบด้วยแนวคิดใหม่ด้านเทคนิคและด้านปฏิบัติการ มีคุณลักษณะพิเศษในการซ่อนพรางจากการตรวจจับด้วยสัญญาณเรดาร์ จึงต้องวางแผนการลงทุนด้วยโครงสร้างพื้นฐาน
อ่า
ระบบการฝึกและระบบรักษาความปลอดภัยตามเงื่อนไขของสหรัฐ
อ่าเลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อย
อ่า
ท่านผู้ชมไม่เห็นแล้ว
อาจจะ
นี่อ่าโอเคอ่าเนี่ย
คือคือแต่ว่า ถ้าซื้อเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเตรียมนะคุณผู้ชม เพราะถ้าซื้อไม่ได้ไม่รู้จะเตรียมไปทำไมนะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดนะ เฮ้ยข้อที่สำคัญนะ
อืม
เพราะ เอฟ สามสิบห้า ออกแบบคือคือเป็นเทคโนโลยีใหม่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยต้องมีอะไรรองรับถูกไหมเพราะมันเป็นเทคโนโลยีฉะนั้นเนี่ย
ถูก ก็ต้องมีอุปกรณ์ฟังก์ชันเสริมอะเพิ่มเติม
ต้องลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานคืออะไรวะ
อืม อาทิเช่นสนามบินสำหรับไว้จอดโดยเฉพาะหรือเปล่า โรงเก็บโดยเฉพาะสัญญาณ
ระบบการฝึก
ระบบการฝึกห้องห้องซ้อมฝึกนักบินหรือเปล่า
เออ เฮ้ยอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
คือพูดง่ายๆว่าเหมือนเราซื้อ ซื้อสินค้ามาสักตัวแล้วมันก็ต้องมีฟังก์ชันของมันมาเพิ่มเพิ่มด้วยหรือเปล่า
หรือมันไงนี่ไม่ไงเนี่ยไอเนี่ยไอไอคำคำว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันคืออะไร
อารมณ์ อารมณ์แบบเหมือนซื้อโทรศัพท์มือถือไหมดรแล้วมันก็ต้องมีสายชาร์จอ่ะมันก็ต้องมีหูฟังหรือว่ามีอะไรด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไงไม่ไอ้นั่น ใช่แต่หลักการมันคล้ายกันแต่เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยคือซื้อมาแต่เครื่องอย่างเดียวไม่ได้ต้องมามีโครงสร้างพื้นฐานแล้วโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันของอะไรอ่ะก็ของเครื่องบินอะไรล่ะเช่นปูนาบอกอ๋อ
อืม อืม
ต้องมีสนามบินเหรอ
จะต้องมีอู่จอดของมันโดยเฉพาะหรือเปล่า
ต้องมีโรงซ่อมบำรุงเหรอเออหรือเปล่า
อ่าใช่อ่าโรงซ่อมบำรุงต้องมีไหมแล้วก็
และโรงซ่อมบำรุงเนี่ยของใคร
อ่า
เออเฮ้ย
อ่าโรงซ่อมบำรุงสัญชาติอะไรอ่ะมาอยู่ในประเทศไทยไทยเป็นโรงซ่อมสัญชาติไทยเองเพื่อซ่อม เอฟ สามสิบห้า ได้เปล่าได้เหรอ
หรือว่าต้องแบบเหมือนกับยกของเขามา
อืม
แล้วมาตั้งไว้ในไทยเลย
ศูนย์ซ่อม เอฟ สามสิบห้า ในประเทศไทยเอองี้หรือเปล่า
หรือเห็นไหมเอาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ก็ให้มันเพ้อเจ้อเรื่อง
อืมหรือ อ่าระบบการฝึก อ่ะ อ่า
เรื่องให้มันล้อเลียนกันไป
ระบบการฝึกอันนี้ก็ต้องมีอีก
เรื่องฐานทัพในอเมริกาในไทยเนี่ย
นะฮะ อืม
เนี่ยมึงมาแหกตาดูข้อสามซะก่อนเนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็ไอชิบหาย
อ่าต่อไปค่ะข้อสี่ค่ะเตรียมการเพื่อปรับเปลี่ยนระบบการส่งบำรุงระบบคลังพัสดุและก็ระบบบริหารจัดการใหม่สำหรับเครื่องบินขับไล่โจมตี
เนี่ย
เอฟ สามสิบห้าเอ
โอ้โหนี่บุญนะยิ่งชัดเลย
อืม
ระบบคลังพัสดุ
เห็นไหมบำรุงรักษาลงซ่อมโรงซ่อม
ไม่เป็นไรหรอก ไปสั่งอะไรไม่มีไปสั่งเซเว่นเอา
<laughs> ไม่ได้
<laughs> ได้สิก็พวกนั้นบอกได้ อะไรไม่มีไปสั่งเซเว่น
ไปสั่ง ขนาดนั้นเลย
เอฟ สามสิบห้า เออ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องหรอกไอ้นี่ระบบ
อันนี้เครื่องบินรบในกองทัพอากาศนะคะไม่ใช่โมเดล อ่าไอตัวต่อเล่นๆเอาไปประดับไม่ใช่นะ
<laughs> โอ้ยหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา นี่ไอ้พวกนั้นบอกไงโอ้ยจะมาตั้งฐานทัพโอ้ยตลกแหมตลกจังเลยนี่อ้าวนี่มึงดูมึงแหกตาดูอ่ะ
อ่ะคราวนี้ นอกจากในเรื่องของระบบคลังพัสดุแล้วก็ระบบบริหารจัดการใหม่สำหรับเครื่องบินขับไล่แล้วเนี่ย ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นระบบที่แตกต่างออกไปจากระบบเครื่องบินขับไล่
เออ
เอฟ สิบหก คือ เอฟ สิบหก
เอออันนี้เรามีอยู่แล้ว
เนี่ยไทยตอนนี้เรามีอยู่แล้ว
เรามีอยู่แล้วเรามีอยู่แล้ว
เขาบอกว่าระบบเนี่ยมันไอ้ที่ถ้าเกิดอู่ซ่อมหรืออะไรต่างๆที่เราเคยมีเพื่อเอาไว้ทำของ เอฟ สิบหก เนี่ย
ฐานทัพอากาศไทย
เออมันเอามาใช้ในการซ่อมบำรุงหรือมานู่นนี่นั่นกับ
อืม
เอฟ สามสิบห้า มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถใช้ร่วมกันกับระบบของยุทโธปกรณ์อื่นๆได้
อืมอืมอืม อ๋อ
อ่า ส่วนข้อที่ห้า
เหมือนไอ้นี่นะอะไรนะ Type C กับ ยู เอส บี ใช้ด้วยกันไม่ได้เลย
อ๋อสายชาร์จกับหูฟังอ่าหูฟังรุ่นเก่าของของโทรศัพท์รุ่นหนึ่ง
รุ่นเก่ารุ่นใหม่เออโอ้ฟัง <laughs> เปรียบเทียบให้เห็น
อ่าที่แบบเป็นตอนแรกเป็นเหมือนแจ็คเสียบนะต่อมาเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยอ่าต่อไปข้อห้า
อ่ะ มาข้อห้าเลยอ่ะ อืม
สหรัฐมีความประสงค์จะหารือเกี่ยวกับการเตรียมการในอนาคตเพื่อรองรับการจัดหาและการใช้งานเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ
เออ
เอฟ สามสิบห้า เอ ของกองทัพอากาศในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้
เออ เออ
สหรัฐเชื่อว่ากองทัพอากาศควรพิจารณาฟังดีๆคุณผู้ชม
เออ
สหรัฐเชื่อว่ากองทัพอากาศควรพิจารณาเครื่องบินขับไล่โจมตียุคที่ สี่จุดห้า
อ๋อ
ได้แก่เครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ เอฟ สิบหก
เอฟ สิบหก
และเครื่องบินขับไล่โจมตีแบบ เอฟ สิบห้า
อืม
ซึ่งจะใช้เวลาในการจัดหาได้เร็วกว่าและสามารถตอบสนองความต้องการของกองทัพอากาศได้
อืม อืม
โดยสหรัฐจะมีการส่งทีมมาหารือในรายละเอียดกับกองทัพอากาศต่อไป
อืมก็ก็คือว่า
อะไรล่ะเนี่ย
เอฟ สามสิบห้า เนี่ย
ไม่ขาย
A เนี่ยพูดดีๆแล้วผมไม่ตลกแล้วผมไม่ผมไม่ล้อเล่นแล้วนะ
อืม ค่ะ
ก็คือยังขายไม่ได้ด้วยเหตุผลประการต่างๆทั้งปวงว่ามา
ทั้งในเรื่องการผลิตต้อง pre-order นะสิบ
หรือว่าถึงจะจะขายได้ก็ต้องรอกันอีกสิบปีนั่นแหละ
ปี ใช
กว่าจะได้ถูกไหมไม่ใช่ซื้อไม่ใช่สั่งวันนี้แล้วพรุ่งนี้มาส่งเลย
่ อืม เอาเป็นว่ามีเงินวันนี้ก็ซื้อไม่ได้
ให้ให้ให้เรียกแก๊ปมาส่งได้ไหม
ไม่ได้ มีเงิน
<laughs> เรียกไรเดอร์มาส่งได้ไหม
สมมติเขาขายกันราคาอยู่กี่ล้านกี่ล้านคุณผู้ชม มีเงินมากกว่านั้นสามเท่าสี่เท่า วันนี้ก็สั่งไม่ได้
อ้าวไอ้พวกนี้ที่มันมาบอกว่าเดี๋ยวโอ้ยจะมาตั้งฐานทัพในประเทศไทยอ้าวมันก็นึกไงว่าอ๋อ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยเดี๋ยวสั่งวันนี้แล้วแล้วอีกสองวันไรเดอร์มาส่งให้ได้
ไม่ได้ ก็บอกอยู่เขาก็บอกอยู่ว่า
น้องไม่ได้เหรอ
pre-order สิบ ปีสองข้อสองไปส่องดู
พี่โดสิบปีนี่ลูกบวชเลยนะ
นั่นแหละ
<laughs> ลูกลูกโตเลยนะ
อ่ะ
อ้าว
แล้วก็คราวนี้มาบอกอ่ะสาม เอ สามสิบห้า เอ อ่ะไม่มีเอา เอฟ สิบหก กับ เอฟ สิบห้า ไปแทนก่อนได้ไหม <laughs> นี่ไงอ้อนแล้วได้ความรักแล้ว
อืม
ไม่มีอ่ะ เอฟ สามสิบห้า เอ ตอนนี้ไม่มีขายอ่ะ
อืม
เอา เอฟ สิบหก กับ เอฟ สิบห้า เนี่ยหาได้ง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวมือสองน่าจะมีเขาจะลดโละมาเนี่ยเอาเอาไปก่อนได้ไหมประมาณนั้นหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ได้ที่เดี๋ยวไปซื้อมือสองเขาไม่ได้เขียนมือสองไว้เดียว
<laughs> ไม่ค่ะก็อันนี้พูดถึงไงเพราะว่าหาจัดหาได้เร็วไงเอาเอาขึ้นอยู่กับความเร็ว
เดี๋ยวไปหา มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วต้องบอกว่ามันมีอยู่แล้วแต่ว่าแบบว่ามันเป็นมันตกรุ่น
อ่ามีอยู่แล้ว อืมมันตกรุ่นอ่ะ
ตอนนี้มันคล้ายๆรุ่นรุ่นมันรุ่นมันเลขห้าแล้วถูกไหมอันนี้มันรุ่นเลขสี่จุดห้า
ใช่ สี่จุดห้า
แต่สี่จุดห้าเนี่ยคือเลขห้ามันอีกนานคุณโอ้ยมันต้องมีอุปกรณ์เนี่ยเราต้องมาตั้งทางฐานทัพอะไรก่อนอะไรแบบนี้ไม่ใช่ผมพูดผิดนะเออเราต้องมาตั้งคลังพัสดุ
อืม
ตั้งอะไรเนี่ยมาทำไอ้สาธารณูปโภครองรับมันไว้ก่อน
อืม อืมที่หนูพูดที่หนูพูดถึง
อีกเป็นสิบปี
ที่หนูพูดถึงมือสองอะไรรู้ไหม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยความพร้อมของคุณเนี่ยมันมีของตกรุ่น
ค่ะ อืม
ที่เรามีพร้อมอยู่แล้วเอ๊ก็น่าจะน่าจะสนใจจะซื้อไหมน่าจะน่าสนใจจะซื้อนะอ่านี่นี่
อืม อืม อืมแต่ที่หนูพูดถึงมือสองไม่ใช่อะไรเราไม่ได้ไปใส่ร้ายนะคะว่า เอฟ สิบหก หรือ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยจะมีมือสองหรือเปล่าแต่บังเอิญมันเคยมีประเด็นไงในสงครามยูเครนใครติดตามข่าวสารก็จะเห็นว่า
อืม คุณหา
มีการส่งรถถังไปเนี่ยไปช่วยยูเครนบอกโอ้รถใหม่เปล่าค่ะสนิมแค่แค่แค่ออกพ่นสีใหม่ไงเราเราไปเจอในสนามรบเป็นอย่างนั้นจริง
เอาเหรอ ส่งไปให้ยูเครนเนี่ยตกลงว่าเป็นแบบว่า
ๆรถถังรุ่นที่แบบโซเวียตแล้วอ่ะแล้วก็
อ๋อนั่นมันรถถัง
พ่นสีพ่นอะไรไง
เอารถเขาไม่ใช่เขาส่งอับบัมไปให้เหรอ
อะไรนะคะ
อับบัมอับบัมที่แบบว่าโอ้โห
เอบรามเอบราม
เออ
อืมก็
มันลูเค
แต่เขาบอกว่าส่งไปให้
เซเลนสกี้เขา request รุ่นนั้นไม่ใช่เหรอ
เขาบอกว่าก็มีส่งไปให้แต่ห้ามออกรบเอาไว้ถ่ายรูปเซลฟี่อย่างเดียว
เอ้าลุงจะส่งไปทำ เฮ้ยแต่มันส่งไปมันก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ยูเครนมันแพ้แล้วนี่ถูกไหม
ตอนนี้เขาขอ เอฟ สิบหก อยู่นี่ไง
ยูเครนขอ เอฟ สิบหก เหรอ
อ่าเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เขาบอกว่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เปลี่ยนอะไรเดี๋ยวโดนโดนเดี๋ยวโดนอิหร่านก็
โดนสอยอีก อ่า
ไปโดนโดนอิหร่านนี่ไม่ใช่ยังไม่โดนโดนรัสเซียเลยนะโดนโดนอิหร่านก็ไปก็
อืมเอาเป็นว่าเนี่ยคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้ากองกองทัพอากาศไทยอาจจะซื้อเครื่องบินอะไรก็พิจารณาให้ดีๆนะ
อ๋อ เอาไม่รู้เรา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 อย่าไปว่า เขาว่าไปแต่ว่าประเด็นคือผมอยากเอาที่เอาไม่ดูก็คือว่าท่านทูตโคเด็กมาเอง
อืมมาด้วยตัวเองเลยแหละ
เมื่อก่อนเนี่ยเอ๊ะท่านก็ขยันนะช่วงนี้นะวันที่สิงห์ดำไป
ก็มาด้วยตัวเอง
ก็มาด้วยเองผมก็แปลกใจมากเลย
อืม
ที่มันมีข่าววันนั้นว่าแหมแบบมีอาการแบบไม่จับไม้จับมือกับในวงคุยสว
อ๋อ
ใช่ไหมเออแต่ว่าพอสิงห์ดำมาเนี่ยมาเอง
โอ้
ทั้งทั้งจริงๆเนี่ยผมก็แปลกนะเพราะว่าปกติพวกนี้เรื่องพวกนี้เขาส่งตัวแทนมาถูกไหม
ค่ะ
ใช่ไหมยิ่งรู้ว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับเราเนี่ยเขาก็ส่งตัวแทนมารับตามมารยาทเท่านั้นเอง
อืม
แต่อ่ะนั่นก็ว่าไปแต่เนี่ยท่านก็ไปคุยกับกองทัพอากาศ
อืม
เองนะ ก็ดีนะครับผมว่าก็ดีเพราะจริงๆเรากับกองทัพไทยกับกองทัพอเมริกามันก็ผมต้องบอกนะว่าอันนี้อันนี้ถูก
ค่ะ ก็เห็นเพิ่งซ้อมรบคอบรากันไป
ก็ที่ถูกไม่ to be fair เราก็เราก็ไม่ได้อะไรกันมาตั้งคือไม่ได้ไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ไม่ได้เป็นอะไรกันกันมาเนิ่นนานแล้วนะ
อืม อืม
เนี่ยอันนี้อันนี้ก็กองทัพเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าใช่ไหมเออ
แล้วก็อย่า อืม
อาจจะไม่สบายใจเหมือนกันนะ
ก็ไม่ อืมแต่ก็ไม่รู้
เรามาเราเนี่ยทิศทางไทยเนี่ยมาพูดเรื่องอเมริกันอเมริกาอะไรเนี่ยผมว่ากองทัพจริงๆเขาก็ไม่ค่อยสบายใจ
อืม อืม
แต่เราก็จะพูดอ่ะ
แต่ก็อยากให้กองทัพไทยดูประเทศเพื่อนบ้านบ้าง เวียดนามเงี้ยใกล้ๆเราอ่ะเขาไม่ได้ใช้นะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกมันมันคนละเรื่องกันคนละประเด็น
มันก็คือว่า เราไม่อาจจะไม่คือกำลังจะบอกว่าเรามีเพื่อนบ้านเราอยากจะใช้เครื่องบินรบรุ่นไหนแล้วถ้าเพื่อนบ้านเรามีบางรุ่นที่มันนำหน้ากว่าเราเนี่ยเราลองไปขอศึกษาเขาลองไปดูงานเขาก็ได้ไม่ผิดเราไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อไงเราอยู่ระหว่างตัดสินใจว่าเออเราจะเอาชาติไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาต้องลบพุ่งต้องอะไรกันก็ให้ไอ้พวกที่ออกมาแซะเรื่องตั้งฐานทัพเนี่ย
อืม
ให้มันขับเครื่องบินรบในเกมอ่ะไปสู้
เกมอาม่า
พวกเนี้ยมันเก่งไหมในเกมมันเก่ง
เกมอาม่าใช่ไหมเกมอาม่าเก่งมาก
โอ้เกมอะไรไม่รู้เกมสงครามสงครามอะไรผมดูในพวกนี้มันเก่งโอ้โหมันไล่ยิง
อืม
ชนะเป็นแชมป์ในเกม ก็ให้พวกมันอ่ะออกไปสู้
อืม อืม
นะเราก็บอกว่าโอ้ยทหารอย่ามายุ่งกับผมก่อนผมผมแบบเนี่ยนะ ต่อต้านผมประท้วง
อืม
ไอ้พวกนั้นน่ะล้อเลียนเอาพวกมันไปก่อน
อืม
อ่ะ
ค่ะ
จบไหม
ก็ปิดท้ายด้วยการ์ตูน <laughs> เหมือนเดิมค่ะห้ามขาดการ์ตูนนะคะ
การ์ตูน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  เราไปล้อเล่นครับ มากเรื่อง อ้าวการ์ตูนมาดิมีอะไรวันนี้จะขำขนาดไหนมาดูกัน
อ่ะ มาเปิดการ์ตูนอะไรนะคะ
อืม
ก็พูดถึงด้อมส้มนะคะรู้สึกการ์ตูนวันนี้ก็จะมีด้อมส้มก็ต้องโผล่มานี่เห็นไหมคะ การ์ตูนนะคะของคุณบัญชาคามินค่ะกูว่าแล้วนะคะวันนี้มานะคะในเรื่องของ หล่อโกหกได้
อ๋อ
นี่นะคะ
ม หนึ่งหนึ่งสองค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบเบี้ยคนชราสามพันทำไม่ได้เดือนสักอย่างลูกจะว่าพ่อโกหกไหม
อุ๊ยลูกชินแล้วค่ะโกหกอีกร้อยครั้งลูกก็ยังร
โอั
กนี่
้ อันนี้ผมว่ามีคนหนึ่งนะ ที่ดูแล้วก็จะรู้สึก สะอึก
อืม
ตัวนาว่าอ๋อไปรู้ท่านผู้ชมคงรู้แล้วว่าใคร คือเมื่อก่อนนี่เขาเคยอยู่ในสถานะนี้คนนั้นเนี่ย
อืม อืม
ใช่ไหมแต่ตอนนี้ปรากฏว่าเขาเนี่ยเงียบหายไปเลย
ค่ะ อืมก็ไม่เชิงซะทีเดียวหรอก
ก็ก็ก็หมายถึงว่าอีกคนหนึ่งมันมีบทบาทขึ้นมาโดดเด่นกว่า
อืม
บุญนาว่าไหม
อืม
แล้วโดดเด่นประเภทว่าแบบว่าเนี่ยแบบเนี้ย
ค่ะ
จะพูดจะอะไรยังไงเนี่ย
อืม
แบบถูกไปหมด
หรือจะมีเพจมีคดีอะไรยังไงก็มีคน
และที่สำคัญ มีคนไปแก้ตัวแก้ต่างให้ไปหมด
เออก็ยัง support เนี้ยค่ะ
คือ เขาบอกว่าเป็นถึงระดับแบบอะไรนะเขามีคำใช้กันนะที่เขาแซวๆกันเป็นสามีแห่งชาติอะหลงไหลใคร่คลั่งไคล้กันขนาดนั้นนะ
อืม ค่ะ
แถมที่สำคัญคือ มันต้องถือว่าประสบความสำเร็จ
อืม
บน ความ เขาเรียกว่าบอบช้ำของอีกคนหนึ่งนะ
อืม
คนนั้นโดนทั้งตัดสิทธิ์
ค่ะ
โดนทั้งยุบพรรค
อืม
โดนสารพัดสารพันถูกไหม
ค่ะ
แต่คนนี้อยู่ในสถานะที่จริงๆเขาก็นั่งนึกนะเป็นผมผมก็นึกนะหรือปูนาว่าเป็นใครใครก็นึกไหมในฐานะเราเป็นปุถุชนนะ
อืม ค่ะ
ว่าตรงนี้เนี่ยเอ้ยมันมันก็มาจากน้ำพักน้ำแรงหรือต้นคิดต้นกำเนิดที่เราก
อืม อืม
ู เป็นคนคิดนะ
อืมที่ที่ตรงนี้ควรจะเป็นของฉันประมาณนั้นไหม
ผมว่านะแต่ไม่รู้เราก็คิดไปนะแต่ว่าเนี่ยผมผมดูแล้วอันนี้เนี่ยผมผมก็ขำนะแต่ว่าผมว่าผมนึกถึงคนบางคน
อืม อืม อืม
คนอีกคนหนึ่งที่ แบบแบบ ใช่ไหม
ค่ะ
นะอืมแล้วผมผมเชื่อว่าใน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 ระยะยาวนะ
อืมนะ
ในระยะยาวเนี่ย เนื่องจากว่า
อืม
ธรรมชาติของคนนะนะปุณณะ
อืม
มันก็ต้องต้องดูกันต่อไปว่าเขาจะยืนระยะกันไปได้อีกนานแค่ไหน
อืม
เพราะผมก็เป็นคนพูดมาตลอดเหมือนกันนะว่าคุณพิธาเองเนี่ย ไม่ใช่ insider ที่อยู่ในคอ ของที่มาตั้งเป็นอนาคตใหม่ตั้งแต่ต้นนะ
ค่ะ
นี่คุณพิธาเป็นแค่ตัวเข้ามา เสริม ทีหลังต่างหากและจริงๆก็คือเป็นตัวที่เอามาแบบเหมือนประกอบด้วยแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าคุณพิธาเนี่ยนะกลายเป็น
อืม
มีความโดดเด่นเนี่ยเหนือกว่า ผู้ก่อตั้งดั้งเดิมทุกคนไปแล้ว อีตรงนี้ก็จะในในระยะยาวก็จะเป็นประเด็นได้เหมือนกัน ผมไม่เชื่อหรอกครับ อันนี้พูดตรงๆนะครับว่า อุดมการณ์นะครับนะฮะ มันจะทำให้คนเนี่ย มากอดคอร่วมกลมเกลียวกันจนร่วมหัวจนท้ายไปจนวันตาย
อืม
เราเห็นตัวอย่างจากอะไรปูนารู้ไหม จากกรณีสามปอเป็นเป็นกรณีที่ชัดเห็นไหมสามปอเป็นกรณีที่ชัดนะครับแน่นอนล่ะ
ค่ะ
ลึกๆก็ไม่ได้บาดหมางอะไรกัน
ค่ะ
แต่เมื่อถึงจุดที่จะต้อง เขาเรียกว่าเดินกันคนละเส้นทางก็ก็ก็เป็นแบบนั้นและเป็นไงครับผลที่ออกมาถูกไหม
อืมถูก
นะฮะแล้วไปดูได้ครับ ในการเมือง นะฮะที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นะครับ นะฮะก็คนที่สุดท้ายเนี่ยออกมาเป็นศัตรูกันก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เคย ร่วมหัวลงลงกันมาตั้งแต่ต้นด้วยกันก็มีให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง
ค่ะ
นะอ่ะประมาณนี้ครับ
อืมนะคะ ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะคะที่เราหยิบยกนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ก็กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ